มาถึงเรื่องราวที่เตือนกันเป็นประจำทุกๆปีในวันไหว้อย่างเมื่อวานนี้นะคะก็คือเรื่องของฟืนไฟนั่นเองแล้วก็มีให้ได้มาเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังกันจริงๆนะคะอย่างเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นที่บริษัทลิสซิ่งแห่งหนึ่งค่ะเสียบปลั๊กเทียนไหว้เจ้าแค่10
ค่ะ
นาทีเท่านั้นที่ละสายตาไปเกิดเป็นกลุ่มควันแล้วก็เปลวไฟขึ้นมาค่ะหวิดจะไหม้ร้านค้าแล้วก็ลามไปไหม้อาคารพาณิชย์อีกหลายคูหาเลยนะคะเคราะห์ดีจริงๆที่มาจัดการดับต้นเพลิงกันไว้ได้ทันชาวบ้านและผู้ประกอบการร้านค้าแตกตื่นกันยกใหญ่เลยค่ะพอเห็นเป็นกลุ่มควันสีดำลอยออกมาจากอาคารพาณิชย์ที่เปิดเป็นบริษัทลิสซิ่งบริเวณตลาดภาษีซุงอำเภอเมืองชัยนาทนะคะขณะเกิดเหตุประตูหน้าต่างปิดล็อกเพราะเจ้าของร้านเพิ่งจะออกไปซื้อของที่ตลาดไม่ถึง10 นาทีค่ะเพื่อนบ้านก็ไม่มั่นใจว่าที่เห็นมันเป็นไฟจริงหรือเป็นหลอดไฟกระพริบแยกไม่ออกก็เลยเรียกกันมามุงดูกันที่หน้าร้านนะคะ
มันปิดกระจกไงก็มาดูกันก็ถามว่ามันไฟจริงหรือไฟปลอม ก็ยืนดูกันแม่แถวก็นึกว่าไฟปลอมยังไปเดินคนนู้นคนนี้มาดู
มองเข้าไปข้างในใช่ไหม
ใช่แล้วเห็นแต่ข้างในเพราะว่าเขาล็อกกระจกข้างนอกไงก็ไม่รู้ไงว่าคือมันไฟมันไหม้จริงๆเพราะมันแบบเหมือนคล้ายๆกระมังใบน้อยเองอะลุกขึ้นมา
ไฟในกระมัง
ใช่
สวยมันประมาณอย่างเงี้ย
โอ้เหมือนว่าไฟสวยอย่างนั้นเราจุดอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเห็นยังไงว่ามันเริ่มเป็นไฟจริงๆแล้ว
มันดับ
ควันมันปิด ไปแล้วเหมือนเปลวมันเยอะขึ้นด้วย
ควันมันดับ แล้วก็เนี้ยควันมันเริ่มออกควันดำมันเริ่มออกมา
ไฟอะ
ตรวจสอบพบต้นเพลิงมาจากปลั๊กเทียนไฟฟ้าที่เสียบทิ้งไว้ค่ะดีที่ความเสียหายอยู่ในวงจำกัดมีเพียงศาลเจ้าประจำบ้านหิ้งพระแล้วก็ฝ้าเพดานค่ะที่ถูกประกายไฟจนเป็นรอยไหม้เท่านั้นเอง
ค่ะ ตรงตี่จู้เอี๊ยะนะคะ
ใช่ค่ะนี่ตรงเพดานก็เป็นดำๆเลยนะคะไปต่อกันอีกเหตุการณ์หนึ่งก็คล้ายๆกันเลยค่ะแต่เป็นทาวน์เฮาส์2ชั้นภายในชุมชนพระงามเทศบาลนครปฐมนะคะต้นเพลิงเป็นเทียนไขหน้าหิ้งพระชั้น2ค่ะที่คนในบ้านยืนยันว่าหลังจุดเทียนจุดธูปไหว้พระดับแล้วค่ะดับเทียนดับธูปเรียบร้อยแล้วก็ลงมารวมตัวกันอยู่ข้างล่างคนที่เห็นกลุ่มควันไม่ใช่คนในบ้านค่ะแต่เป็นคนที่เดินผ่านหน้าบ้านแล้วก็เห็นเปลวควันเปลวอะไรไม่รู้อะลอยออกมาก็เลยโทรแจ้งเจ้าหน้าที่คาดว่าเทียนน่าจะดับไม่สนิทค่ะ
ไปดับเทียนตอนไหว้เจ้าครับแล้วดับแล้วเราก็เลยลงมาข้างล่างคราวนี้ มีรถผ่านไปผ่านมาหน้าบ้านนะครับเขาก็เลยบอกว่าไฟไหม้แล้วไฟไหม้แล้วก็เลยขึ้นไปดูคิดว่าเทียนที่มันดับแล้วมันดับไม่สนิทครับ ก็เลยลุกลามชั้นสองของบ้านครับ
แต่ไม่มีคนได้รับบาดเจ็บแล้ว
ไม่มีครับไม่มีครับก็เลยออกมาทัน
เอามันมีนะธูปเทียนที่เป่าไม่ดับอ่ะ <laughs> นะคะบางทีเรารู้สึกว่ามันดับแล้วพอคล้อยหลังนิดเดียวมันอาจจะติดพลึบขึ้นมาใหม่ก็ได้เพราะฉะนั้นต้องดูกันให้ดีเลย
แต่ว่าส่วนใหญ่อันนั้นน่ะเขาจะเอาไปเล่นกันในวันเกิดไงก็ต้องใช้ให้มันถูก
เออ
ใช่ไหม
เทศกาลถูกเวลานะคะ
เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าธูป่เทียนที่ซื้อมาเป็นแบบไหนนะแต่ว่าก็โอ้โหเกือบเป็นเรื่องเหมือนกันนะคะส่วนที่ยะลาค่ะเพลิงไหม้อาคารพาณิชย์2ชั้นจุดนี้เปิดเป็นร้านขายเสื้อผ้าด้วยนะคะแล้วก็เป็นย่านเศรษฐกิจการค้าเทศบาลเมืองเบตงเลยค่ะและมีเหตุระทึกก็คือมีคนติดอยู่ข้างในถึง3คนด้วยกันเจ้าหน้าที่ก็พยายามเลยค่ะนี่พากันนะคะนี่เอาบันได
ใช อืม
นะคะ ไปพาดเอาไว้เพื่อจะให้คนที่ติดอยู่ข้างในอะค่ะ ปีนลงมาช่วยกันน่าดูเลยค่ะ ก็มีคนได้รับเหมือนกับ บาดเจ็บนะคะ จากการถูกไฟช็อตไป1คนนะ ก็เลยต้องมีการเปลี่ยนแผนใช้บันไดพาดระเบียงหลังร้านแล้วก็ช่วยทั้ง3คนออกมาได้อย่างปลอดภัย สาเหตุคล้ายๆกับเคสที่นครปฐมเลยค่ะ แต่เป็นการจุดธูปจุดเทียนทิ้งไว้ชั้นล่าง สมาชิกในร้านขึ้นไปรวมตัวอยู่ชั้น2 รู้ตัวอีกทีกลุ่มควันก็ลอยขึ้นมาแล้วอะค่ะ ส่วนที่เกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี จุดนี้เกิดที่ตำบลบ่อผุดนะคะ เพลิงไหม้เกิดขึ้นในร้านขายเสื้อผ้าและร้านขายเสื้อสูทบริเวณริมถนน คนเดินชุมชนหมู่บ้านชาวประมง จุดนี้ก็เป็นแหล่งช้อปปิ้งของนักท่องเที่ยวที่รู้จักกันในชื่อ Fisherman Village เนื่องจากเชื้อเพลิงก็เป็นโอ้โหเพลิงเป็นเสื้อผ้านะคะ แล้วก็พื้นที่ก็เป็นซอยแคบด้วยสายไฟระโยงระยาง กว่าที่รถน้ำจะเข้าไปสกัดได้เนี่ยใช้เวลากว่า1ชั่วโมงทำได้แค่การฉีดน้ำเลี้ยงไม่ให้ลุกลามไปในวงกว้างมากขึ้น ส่วนต้นเพลิงมาจากชั้น2ของร้านขายเสื้อผ้าค่ะ ก็ลามไหม้ร้านขายเสื้อสูทที่อยู่ติดกัน
ครับ
แล้วก็ร้านขายอาหารก็ถูกเผาไหม้ไปบางส่วนด้วยสาเหตุรอการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อา
เนี่ยค่ะ เรื่องของฟืนไฟนะคะ คือจุดเทียนเนี่ย เทียนจริงก็ต้องระวังอย่างหนึ่ง
อืม
ค่ะ
เทียนไฟฟ้าแบบเสียบปลั๊กก็ต้องระวังอีกอย่างหนึ่ง เทียนจริงกลัวดับไม่สนิท
ครับ
ค่ะ
เทียนปลั๊กกลัวลัดวงจรอีกคือ
อืม
ที่นำมาเล่าให้ฟังนี่มีทุกรูปแบบเลยค่ะวัน
ต้องระวังทุกอย่าง ใช่ นะคะ
อา
นี้ยังมีจุดไหว้เจ้าอะไร
ไม่ค่ะวันนี้เป็นวันเที่ยวแล้ว
วันเที่ยวแล้วอ๋อ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ